แต่ละมื้อแต่ละ day นี่ have แต่แนวมาให้ think
โอ้สวยงามสวยงามสวยงาม อ่าล่วงไปแล้วครับ ตกไปหนึ่งลำเย้นี่นี่นี่เราที่ป๋าตีเลยครับ อ๋อตีมอเตอร์หลุดเลย
นี่ฟิน ตีตีมอเตอร์หลุดฟินแล้วหลุดเลยอ่ะ
เออแต่เขาตกแต่เขาตกเอาไปเก็บไปเก็บเออนี่ลงได้
แต่เขาตกแต่เรากลับมาจอดได้ นี่ดูสิ
<laughs> เอ๊ะแล้วมันลงมาได้ไงอ่ะไส้มันไหลอย่างเงี้ย
เอิ้นดีกูไม่เร่งเครื่องถ้าเร่งเครื่องนี่หลุด
อ๋อ
กระจายเลยเนี่ย
นี่พระเจ้าลอยอยู่นี่
โอ้นู่น
เห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ย
นู่นคนไปเก็บอยู่นู่นคนไปเก็บเดี๋ยวซูมให้นู่นคนไปเก็บวิ่งไปแล้วโอ
เออ
เฮ้ยเรามีเรามี
้ย ไม่น่างัดขึ้นมาเลยเมื่อกี้
เรามีโดรนไปช่วยเขา
โดนออกมาช่วยหาแล้วครับ
เขาไม่เห็นนะพี่พี่บอกเขาซ้าย
เจอละเจอละเนี่ยแดงกูเจอละ
ไหน
นี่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 
อ่ะซูมหน่อยนี่เจอแล้วทุกคน มีโดรนมันง่ายอย่างนี้ไหมอืม เดี๋ยวลอยลอยอ่าเราเอาโดรนไปลอยตรงนั้นแล้วเขาให้เขาเดินไปเก็บ
ตามไปเลยตามไปเลย โอเคมันรู้ละ
อ่า
แบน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 
อ่าซื้อโดรนติดต่อได้ตามมอเตอร์ช็อปนะเป็นไง tie-in ได้ด้วย
เออเออ
เราจะดูจากมุมบนนี่เข้ามาโอ้ยเหมือนเราเล่นเกมเลยฮะ
เออเออ เออ
ไม่เก็บแล้ว
เขาเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วอุ้ยจะล้มจะล้ม
มันจะล้มจะล้มด้วย
จะล้ม มีล้มมีล้มจะจะล้มล้มไปแล้วล้มไปแล้ว
เฮ้ยเขาสร้างคอนเทนต์หรือเปล่าวะ
ล้มไปแล้วล้มไปแล้วเขาล้มไปแล้ว
เขาทำเพื่อคอนเทนต์ป่ะเนี่ย
เขาเขาดูเขาตรวจสอบว่า
แหมลุงโชว์สตาร์ทนี่คอนเทนต์ตลอดเวลาเลย
เขาตรวจสอบว่าอะไรเขาหายบ้าง
อืม โอ้ยดี
แบต แบตเขาหายเปล่า
ดีเฮ้ยหามอเตอร์พี่น้อยด้วย
ไม่ไม่ไม่เขากลับเลยเขากลับเลยเขา
ได้เป็นไงบ้าง
ถ่านหาย
ถ่านหายหัวหักโอ้ยปีกยังดีอ๋อมันมันหลงแต่ข้างบนมันก็เลยเสียซีจีล่อนลงไปไง
กะแล้ว กะแล้วว่าขั้วมันต้องหลุดมันเลยสปินไง
โอ้ยธรรมดาแป๊บเดียวก็บินได้ เอ๊ะดีนะมอเตอร์เทพยังอยู่
เออ
เอ้ย spin spinner หาย
ยังอยู่ไม่ น่ามา เฮ้ยเอาว่าใบใบหาย
ใบหาย
ใบหายใบหาย
อ๋อโอเค เฮ้ย
มันหลุดเหมือนว่ามาจากรถเรา
ทุกคนเจอถ่านด้วยเมื่อกี้ถ่านหายนู่นชนตรงงูนนู่น
โดนกิ่งไม้มาก่อน
นู่นแล้วก็ลงถ่านกันเดนมานี่เลยโอ้โคตรไกลโดนรถด้วย
เฮ้ยเขาเจอถ่านอ่ะ
เออเจอถ่านเฉยเลยว่ะ
ตกตรงเนี้ยตกต้นไทร มันเข้ายอดไม้มาก่อนชนกันอย่างแรงเลยเนี่ย
โอ้โห นี่ถ่านกระเด็นมาถึงนี่เลยต้องไกลอะแต่ถ่านแบบใช้ไม่ได้
เออมันเทโค้งมานี่ไงมันแนวมันวิ่งมาเนี่ย
ทำไมไม่ระเบิดวะ
มันไม่น่าจะ